Fam For Real เป็นบริษัทที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของทีมผู้บริหารแนวคิดใหม่ ที่เล็งเห็นถึงการเติบโตของภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย ประเทศที่คนทั่วโลกปรารถนาจะได้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อยู่ในอันดับต้นๆของโลก ที่มีอัตราการเจริญเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความสนใจจากนักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติ อีกทั้งกลุ่มลูกค้ารายย่อยที่ต้องการจะฝากซื้อ ฝากเช่า หรือฝากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นคนกลาง ประสานประโยชน์ให้ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ด้วยประสบการณ์ด้านตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ สถาบันการเงินและสินเชื่อแบบมืออาชีพ Fam For Real มีจุดมุ่งหมายในการเป็นองค์กรที่พร้อมให้ความรู้อย่างถูกต้องเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ให้คำแนะนำอย่างเป็นมิตร เราพร้อมที่จะมุ่งสู่การเป็นผู้นำในการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ที่หลากหลาย ครบวงจรด้วยทีมงานมืออาชีพอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็ว เรายินดีให้บริการคำปรึกษาด้านการบริหารอสังหาริมทรัพย์ ด้านการลงทุนและสินเชื่อ บริการฝากขายและขายอสังหาริมทรัพย์ บริการปล่อยเช่าและให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงเรายังรับบริหารงานขายอสังหาริมทรัพย์ การพัฒนาที่ดิน จัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย
ค่ะบริษัท Fam For Real นะคะก็มาจากกลุ่มเพื่อนที่มารวมตัวกัน โดยแต่ละคนก็จะถนัดกันคนละด้าน และมีเป้าหมายเหมือนกันก็คือเราอยากให้อสังหาในเชียงใหม่อะค่ะไปในถึงจุดที่สูงที่สุดนั่นหมายถึงว่าลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุด ทาง owner ก็ได้รับประโยชน์สูงสุด โดยที่มีเราเป็นสื่อกลางเขาเรียกความจริงใจที่เรามีให้กับกับทุกๆคนที่เราได้ร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า owner partner อย่างที่เราอย่างที่เราได้กล่าวมาแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าบริษัทเราอ่ะจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วในเชียงใหม่และในภาคเหนือค่ะหากจะพูดถึงการบริการของแฟมนะคะ ต้องขอบอกว่าแฟมเรามีการบริการทุกรูปแบบในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคิดถึงอสังหาริมทรัพย์ ให้คิดถึงเรา เริ่มตั้งแต่ทรัพย์รายย่อย ฝากซื้อฝากขายฝากเช่านะคะ รวมไปถึงการลงทุนรายย่อยก็คือซื้อมาขายไป เราก็มีให้บริการนะคะ แต่ถ้าหากว่าลูกค้ามีพื้นที่ดินแปลงใหญ่ๆ หรือว่าต้องการจัดสรรที่ดินแปลงใหญ่ทำบ้านทำคอนโด เราก็รับบริหารงานขายและงาน marketing ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ท่านไหนที่นึกถึงอสังหาริมทรัพย์ ขอให้นึกถึง Fam For Real ค่ะ เรายินดีให้บริการด้วยใจค่ะ
จากประสบการณ์ที่โดดเด่นในแต่ละด้านของเหล่าทีมผู้บริหารมากความสามารถ จะนำทุกท่านก้าวถึงจุดหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไว้ใจให้เราเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในทุกๆครั้ง Fam for Real เราเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ You are special นึกถึงอสังหาริมทรัพย์ นึกถึง Fam for Real